จับตาแบรนด์รถในเครือ Volvo นะครับ Zeekr เข้าไทยในราคาเริ่มต้นไม่ถึงล้านที่นี่นะ แต่ต้องบอกว่าหรูหราหมาเห่ามากฐานล้อยาวเท่า Fortuner ด้วยนะ สวัสดีครับ ออฟจากที่สุดรีวิวนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่เมืองฉงชิ่งประเทศจีนนะครับ เราพาทุกคนเนี่ยมาดูช็อป Zeekr นั้นที่อยู่ใจกลางเมือง เพราะต้องบอกว่าแบรนด์นี้น่าจับตามองมากครับ เป็นแบรนด์ในเครือ Geely นะครับ เจ้าของผู้ถือหุ้นใหญ่เนี่ยในเครือ Volvo นั่นเอง และเขาเนี่ยกำลังจะเอารถเข้ามาขายในไทยด้วย จากที่เราเห็นครับมีรถวิ่งทดสอบหลากหลายแบรนด์ด้วย รวมถึงรถคันนี้ครับใน Zeekr X รุ่นนี้ไม่ธรรมดานะฮะ และเป็นแพลตฟอร์มเดียวกับเจ้า Volvo ex สามสิบ ที่กำลังส่งมอบให้กับลูกค้าชาวไทยเนี่ยณต้นปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ด้วยนะครับ ถามว่าคันนี้พิเศษยังไง แน่นอนครับ นอกจากแพลตฟอร์มเดียวกับ Volvo ex สามสิบ แล้วเนี่ย ตัวรถมีขนาดกระทัดรัด ขนาดที่ไซส์เนี่ยคล่องตัวขับในเมืองก็ได้นอกเมืองก็ดี น่าจะขายดี และราคาในจีนครับ เริ่มต้นเนี้ย หนึ่งแสนเก้าหมื่น หยวนนะราคาไม่ถึง หนึ่งล้านบาทและในขณะที่ตัวท็อปครับประมาณ สองแสนสามหมื่น หยวนนะครับ หรือประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนถึงหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับ ถ้าเทียบกับ Atto สามเนี่ยราคาจะแพงกว่าเล็กน้อย คาดว่าถ้าเข้าไทยคันนี้ราคาเนี่ยอาจจะอยู่ประมาณล้านห้าแสนบาทบวกลบนะครับ ฟีเจอร์ตัวรถน่าสนใจมาก เราลองดูครับ สัดส่วนเนี่ย คือดูในวิดีโอมันเหมือนคันเล็กนะทุกคน แต่ต้องบอกว่าคันเนี่ยมันดูใหญ่พอสมควรนะ ความยาว สี่จุดสี่ห้า เมตรนะครับผม ความกว้าง หนึ่งจุดแปดสามหก สูงเนี่ยครับ หนึ่งเมตรห้าสิบเจ็ด เซนโดยประมาณ แล้วฐานล้อครับที่เด็ดของเขาเนี่ย สองเมตรเจ็ดสิบห้า เซนเท่ากับ Toyota Fortuner เป๊ะๆนะครับ นี่คือข้อดีของรถไฟฟ้าครับ เขาขยายเนี่ยฐานล้อคือระยะห่างระหว่างล้อหน้าล้อหลังเนี่ยออกเพื่อเป็นที่วางแบตเตอรี่ ผลที่ตามมาคือพื้นที่ห้องโดยสารเนี่ยได้กว้างขึ้นตามไปด้วย อ่ะ เรามาดูดีไซน์ด้านนอกกันก่อนครับ นี่โลโก้ฮะ นี่ ใครจะบอกว่าเหมือนเอ๊ะโลโก้ธนาคารการเคหะไทยอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่ใช่นะฮะ เออมันดูดีมีสไตล์ครับ เป็นแบรนด์ Zeekr ชื่อนี้ฟังดูไม่ค่อยจีนเท่าไหร่นะ ดูมีความเป็นอินเตอร์ แล้วเส้นสายเนี่ยตรงกลางจะนูนขึ้นมาครับ มีความเหลี่ยมคม และนี่ครับไฟหน้านะผ่านมือมีดหมอมา สอง ชั้นนะ ด้านบนเนี่ยเป็นไฟ Daytime Running Light ครับ แอล อี ดี และตรงนี้ครับเป็นไฟต่ำเอาไว้ส่องได้ ส่องไกลๆได้ และเป็นไฟแบบ Intelligent ด้วยนะครับ การตกแต่งตัวรถเนี่ย trim นะครับ ขอบกันชนต่างๆนานาเนี่ยจะตกแต่งด้วย Piano Black เพื่อเพิ่มความหรูหรานะ เพราะแบรนด์ Zeekr ครับเป็นแบรนด์รถไฟฟ้าพรีเมียมนะ ไม่ใช่แบรนด์รถราคาถูก finishing เนี่ยถือว่าดีมากนะครับ แล้วลองมาดูเนี่ยเส้นสายด้านข้าง โอ้โห ตัวล้อเนี่ยตามมาดูกัน เฮ้อ เฮ้ยลายสวยนะ เออ ได้ยางครับ Continental เลยนะ Eco Contact ซิก คิว นะครับ ขนาดเท่าไหร่วะ สองสี่ห้าทับสี่สิบห้า อาร์ ยี่สิบ โอ้โห ใหญ่ๆโตๆแบบนี้เลย แล้วดูคาลิเปอร์เบรกดิ Zeekr สีขาว โอ้โห เบิ่มเบิ่มดูดิ โอ้โห ดิสเบรกครับ สี่ล้อ ล้อหน้าเนี้ยมีรูระบายความร้อนด้วย performance การขับขี่ต้องไม่ธรรมดานะ แล้วตรงนี้เนี่ยมีการรีดลมครับ จากกันชนหน้าเนี่ยเข้ามานะครับ ตามหลักการ aerodynamic เพิ่มการทรงตัวของตัวรถให้ดีขึ้น อื้อหือ สุดยอดและอันนี้ฮะผมชอบมากต้องมาดูด้านนี้ กระจกมองข้างเฮ้ย อันนี้นี่มัน อันเดียวกับ อี เอ็กซ์ สามสิบ นี่ อี เอ็กซ์ เก้าสิบ หรือเปล่าเรียกว่าเป็น common part เนี่ยเอามาใช้ในเครือกันเลยนะครับสวยๆนะ two-tone ครับครึ่งคันบนเป็นสีดำและดูเส้นสายเขาดิจากตรงนี้แหมมันมีตวัดเนี่ยมีความแบบดูดิ คือตัวรถเนี่ยมันดูเรียบๆนะแต่มันมีแค่เส้นนี้ตัดขึ้นมาทำให้ตัวรถดูเว้าขึ้นไปครับมาจะถึงด้านท้ายรถ สวยๆๆแล้วประตูท้ายก็ตวัดขึ้นไปแล้วก็จบเนี่ยเส้นหลังคาลงแบบนี้ให้ดูเหมือน floating roof นะครับโอ้โหสวยอยู่อ่ะ เนี่ยแล้วดูช่องชาร์จเขาดิ ไม่ธรรมดากดไปปุ๊บ เฮ้ย เฮ้ยเจ๋งว่ะ นี่ฮะรถไฟฟ้าจีนทำได้ขนาดนี้แล้วแต่ต้องบอกว่านี่เป็นช่องชาร์จมาตรฐานบ้านเขานะคือแบบ จี บี ที เขาแยกสองหัวนะครับชาร์จ เอ ซี ชาร์จ ดี ซี เนาะเนี่ยแต่ละหัวจะไซส์ไม่เท่ากันเขาใช้คนละหัวกับแบบที่ชาร์จในไทยนะถ้าเอาไปขายบ้านเราก็คงต้องมีการแปลงแหละนี่ปิด เฮ้ย งานดีมากนะฮะและดูด้านท้ายของรถคันนี้ดูดิใบปัดน้ำฝนหลังเนี่ยอันกระทัดรัดนะให้มาอย่างนี้สปอยเลอร์ไฟเบรก ดีไซน์สวยมากอ่ะคืองานจบด้านหลังเนี่ยมันมีความเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะแล้วก็ไฟ แอล อี ดี bar เนี่ยยาวซ้ายจรดขวานะครับขึ้นไปอย่างนี้สีมันแบบเป็นสีแดงทับทิมอ่ะมีความหรูดูดีพรีเมียมแล้วต้องมาดูใกล้ๆฮะนี่ โลโก้ Zeekr มีไฟด้วยนะฮะ เหมือนไฟแต่งคลองถมไหมคุณผู้ชมแต่ต่างกันตรงที่ว่านี่เป็นสามมิติครับนี่มีกรอบใสอยู่ข้างนอกนะแต่ดูดิเขาทำให้มันดูมีมิติและไฟไม่แยงตาด้วย นะครับไม่ธรรมดาเลยอ่ะประตูหลังเนี่ยแน่นอนเป็นแบบไฟฟ้าปุ่มกดเปิดขึ้นมาอย่างนี้ครับ นี่ ตรงนี้อาจจะไม่ได้กว้างมากนักนะแต่ดูดิเขาพยายามให้เปิดได้ถึงขอบข้างอย่างนี้เลยนะครับที่เก็บของก็เรียกว่ามีแบบพอดีพอดีนะนะมีที่ปิดสัมภาระอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับก็คือสามารถปิดตรงนี้ได้นะอันนี้เขาพับเก็บลงไปไปด้านล่างครับ นี่เฮ้ยช่องเก็บของเยอะเหมือนกันนะการออกแบบถือว่าทำได้ใช้ได้เนี่ยวางของอีกพอสมควรเลยนะครับผมใครที่ชอบซ่อนของภรรยาเนี่ยคราวนี้จุใจนะฮะมีที่เก็บของเนี่ยเยอะแยะเชียว โอ้ยฝากระโปรงเก็บงานดีมากเป็นโช้คคู่หน้าอย่างนี้เลยนะครับผมเรียกว่าพรีเมียมนะสมแบรนด์ของตัวรถเลยขุมพลังของเจ้าคันนี้นะครับมีให้เลือกทั้งรุ่นมอเตอร์เดี่ยวกับมอเตอร์คู่นะครับถ้ารุ่นมอเตอร์เดี่ยวนะจะขับเคลื่อนล้อหลังนะให้กำลังสูงสุด สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้าแรงบิด สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตรส่วนรุ่นท็อปแรงๆครับมอเตอร์คู่นะขับเคลื่อนสี่ล้อครับ สี่ร้อยยี่สิบแปด แรงม้าแรงบิดสะใจครับ ห้าร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตรแรงมากนะทุกรุ่นย่อยครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่ ternary ลิเธียมนะขนาด หกสิบหก กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลสุดครับ ห้าร้อยถึงห้าร้อยหกสิบ กิโลเมตรตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี ของจีนนะและดูด้านหน้าดิครับตรงนี้ นี่เขาก็พยายามดีไซน์นะ เก็บงานดีมากทุกคนดูดิ เอาจริงๆนะ เผลอๆเก็บงานดีกว่า Volvo ex สามสิบ อีกนะ อย่าไปบอกเขานะ ดูขอบข้างดิ ปิดพลาสติกมาให้หมดนะ ไม่มีโชว์เปลือยนะครับผมนี่ปิดมาให้หมดเลย แต่เสียดายเนี่ย frunk ด้านหน้าเนี่ยมันอาจจะเล็กไปหน่อยนะ เพราะว่าการออกแบบตัวรถเนี่ยมันคงมีข้อจำกัดในหลายๆอย่างนั่นแหละ ก่อนที่เราจะพาไปดูภายในตัวรถสุดพรีเมียมกันนะครับ อยากให้ดูตรงนี้ก่อน ฟีเจอร์นี้ล้ำมากนะฮะ เรียกว่าถ่ายทอดมาจากค่ายยุโรปในตัวท็อปๆเลย ประตูเปิดแบบอัตโนมัติ เอคู่หน้าครับ มีเฉพาะคู่หน้านะ เรากดปุ่มตรงนี้ครับ มันจะเปิดออกมาเอง แต่ถ้ามีคนยืนอยู่ครับ นี่ ระบบ safety มัน detect ดีมาก แล้วเราเดินออก เดี๋ยวมันจะเปิดต่อเองได้ เฮ้ย เฮ้ย เจ๋งว่ะ นี่รถแบบราคาล้านบวกลบเองนะในจีนน่ะ ดูดิ เอออ่ะ กดปิด แค่นี้เองครับผม ภายในครับ พอเราก้าวเข้ามาเนี่ยรู้สึกได้เลยนะว่า กลิ่นมันดีอ่ะ มันมีความหรูหราพรีเมียมนะครับ คันนี้เป็นสี two-tone นะ น้ำเงินครีมครับ ตัดกับ trim เนี่ย การตกแต่งที่เป็นสีเนี่ยออกแนว rose gold รอบคันเลยนะฮะ แล้วก็มีไฟ ambient light เนี่ยเป็นแนวขีดๆ มี detail กระพริบได้ ปรับได้หลายสีเนี่ยเฮ้ยมันเพิ่มบรรยากาศห้องโดยสารครับ ครึ่งคันบนเนี่ยตกแต่งด้วยวัสดุเนี่ยคล้ายๆหนังกับ Alcantara นะ ต้องบอกว่าดูดีมากๆนะครับ แต่ครึ่งคันล่างเนี้ยบุหนังบุนิ่มเนี่ยมารอบคันเลยอันนี้ เผลอกดเปิดประตูไป เห็นไหมแต่เมื่อกี้มีคนเดินผ่านนะ มันก็ไม่เปิดไปทับเขานะ เออ เซ็นเซอร์ detect ดีจริงๆนะครับ ครึ่งคันล่างเนี้ยบุนุ่มหมดเลย แล้วแต่ตรงนี้จะมีพลาสติกครับปนอยู่บ้างนะครับ ดูดีพรีเมียมเนี้ยมีไฟ ambient light ด้วยนะ เฮ้ย ใช้ได้ใช้ได้นะ เข้าไทยเนี่ยมีน่ากลัวนะ พวงมาลัยครับ ทรงแบบหกเหลี่ยมนิดนึงนะครับสองก้านนะ เออ มีปุ่มฟังก์ชันควบคุมตรงนี้เป็นจอยสติ๊ก แล้วก็มีปุ่ม shortcut ครับ อยู่บนพวงมาลัยตรงนี้ด้วย เฮ้ยดีอ่ะ เป็นการออกแบบ balance กันได้ดีพอสมควรเลยนะฮะ จอมาตรวัดยังให้มานะ แบบ แปดจุดแปด นิ้วแนวนอน slim slim หน่อย จอกลาง สิบสี่จุดหก นิ้ว ที่เด็ดของเขาคือ เอ อาร์ ครับ แบบ Head Up Display จอใหญ่มาก แล้วแบบกราฟิกสีแสงเนี่ยดีมากนะครับ ก้านเกียร์อยู่ทางด้านขวาครับ พวกไฟเลี้ยวอยู่ทางด้านซ้ายนะ เฮ้ยดูโอเค mechanic เป็นไง โอ้แน่นอยู่ ดูดีมากนะครับ อยากให้ทุกคนดูตรงนี้ จอกลางครับ สิบสี่จุดหก นิ้ว ที่เด็ดของเขาคือ มันสามารถเลื่อนได้ อ่า เลื่อนยังไงฮะ นัดวันนี้แต่ไม่มา มาพรุ่งนี้หรือเปล่า ไม่ใช่นะฮะ เลื่อนอย่างนี้ครับ เราสไลด์สี่นิ้ววิ เอ๊ะ <laughs> บางทีอะคุณภรรยาคุณแฟนเนี่ยอยากดูซีรีส์ครับ คนเดียวเนี่ย เออ ไม่ให้รบกวนคนขับ เอาไป เอาไปดูคนเดียวไป เออแสงมันสว่างนะรบกวนหน้าจอมี movement อะไรอย่างนี้นะก็ทำอย่างนี้ได้และคนนั่งข้างหน้าครับมีนี่ด้วยเบาะ เบาะรองนั่งครับข้างๆอย่างนี้โอ้โหอย่างกับเครื่องบิน First Class ครับคันนี้เนี่ยโอ้โหเรียกว่าคนนั่งข้างคนขับเนี่ยน่าจะชอบนะเวลาเดินทางไกลครับและดูทรงเบาะดิทั้งสองอันเนี่ยมันเป็นทรง sport bucket seat แต่ว่ามันหนามันใหญ่อันนี้ให้ดูเนี่ยผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะดูดิโอ้โหการแบบคุมตัวเนี้ย พนักพิงข้างหลังอ่ะเบาะมันทำดีมาก นะครับทุกอย่างมันดูโอเคลงตัวหมดเลยนะฮะแล้วตรงกลางวางแขนตรงนี้วางได้ดีเออมันจะค่อนมาทางสูงนิดนึงนะตัวนี้มี wireless charger ครับแบบสอดมือถือลงไปอันนี้ชาร์จได้แรงสุดห้าสิบวัตต์เนี่ยสอดลงไปอย่างนี้ นี่แถมมันมีตัวล็อกอยู่ทางด้านในด้วยนะครับเพื่อมือถือเนี่ยมันขยับหรือมันไหลเวลาเราขับรถเร็วๆที่วางแก้วข้างหน้าเนี่ยหนึ่งอันก็ให้มานะเฮ้ย เปิดอย่างนี้วางได้สองอันน่ะ เจ๋งว่ะเอ้ยช่องวางของเนี่ยแม้ว่าเป็นไซส์รถกระทัดรัดแต่อเนกประสงค์มากเอาจริงๆจ้ะออกแบบเนี่ยรู้สึกดูดีกว่า ex สามสิบ อีกและดูตรงนี้ดูตรงนี้คอนโซลใช่ป่ะเห็นไหมปุ่มตรงนี้ฮะ นี่บางทีเนี่ยคนนั่งหน้าอยากกระจูกระจีกันเนี่ย ไปซะเลื่อนไปข้างหลังฮะ เราก็สามารถ นี่ กระจูกระจีกับคนข้างๆได้สบายสบายเอออันนี้ถือว่าแบบเป็นความตั้งใจในการออกแบบเขาแบบ ใช้ได้เลยนะครับผมเนื้อหนังดีเบาะเจาะรูเนี่ยเออคนขับปรับไฟฟ้าไหมปรับไฟฟ้านะครับหกทิศทางบวกด้านหลังครับอีกสี่ทิศทางส่วนคนนั่งฝั่งนู้นครับก็อย่างที่บอกเนาะปรับไฟฟ้าพร้อมกับที่รองน่องให้มาด้วยเก๊ะตรงนี้ครับเปิดได้นะแต่ว่าต้องสั่งจากสวิตช์ในจอเหมือนกันอย่างกับรถเทสลาและเครื่องเสียงเขาครับเป็นลำโพงครับยามาห้าคนนะไม่ได้มาคนเดียวนะฮะยามาฮ่าเนี่ยสิบสามตำแหน่งรอบคันเสียงกระหึ่มดูดีแล้วก็ detail เนี่ยเห็นไหมฝาปิดลำโพงโอ้เป็นอลูมิเนียมตัดนะพร้อมแบบ ambient light ด้วยดูดีใช้ได้ถามว่าคันนี้เนี่ยที่นั่งข้างหลังจะเล็กเหมือน ex สามสิบ หรือเปล่าที่หลายคนสงสัยนะอย่าพูดว่าเล็กดีกว่าเรียกว่าพอดีพอดีตามไซส์ตัวรถอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบจะไปนั่งให้ทุกคนดูกันครับ นี่เราขึ้นมานั่งในตัวรถให้ดู เออการก้าวขึ้นลงเจ้าคันนี้นะฮะผมรู้สึกว่ามันมีความง่ายกว่า Volvo ex สามสิบ นะจากเสาตรงนี้เออที่มันแบบค่อนข้างสูงนิดนึงหรือพื้นของตัวรถอะไรเงี้ยหรือช่วงความกว้างประตูที่มันรู้สึกกว้างกว่านะครับลองดูดิ เนี่ยสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับมานั่งข้างหลังเนี่ย เอ้ยมือเหลือสอดได้เป็นฝ่ามือเลยนะอันนี้ปรับตำแหน่งที่ผมขับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเบาะต่ำสุดนะครับเท้าเนี่ยสอดเข้าไปได้ช่วงต้นต้นเท้าเท่านั้นเองเพราะว่าเบาะค่อนข้างต่ำนะครับแต่ว่าการวางแขนทุกอย่างดูดีหมดที่วางแขนตรงกลาง เฮ้ย เฮ้ย ดูดีดิ ซ่อนเก็บงานดีมาก ช่องชาร์จเนี่ยอยู่ตรงนี้นะ Type A ช่อง Type C ช่อง เฮ้ยทำได้ดีอ่ะ และคนนั่งหลังไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ แอร์ให้มานะอยู่ที่เสาด้านข้างๆนะครับผม เออ มันก็จะอยู่ต่ำลงไปนิดนึงนะ ก็สามารถปรับครับให้มันเป่าหน้าขึ้นมาได้เหมือนกันนะ แต่ต้องบอกว่าเนื้อหนังเนี่ยโอเคเลย เฮ้ยเจ๋งอ่ะ เออดีเหมือนข้างหน้าตะเข็บการเก็บงาน แม้ว่าจะเป็นหนังสังเคราะห์แต่คุณภาพเนี่ยดีพรีเมียมเลย และดูด้านหลังเบาะหน้าฮะ การเก็บงานแบบ ไม่ธรรมดาทุกคน นี่ โอ้แม้กระทั่งลูกเล่นครับ ของที่วางใส่เอกสารด้านหลังเบาะเอ้ยยังทำแบบมีสไตล์อ่ะเหมือนรูปตัว X คาดแบบนี้ นี่เป็นรถที่เอามาขายไทยเนี่ย น่าจะขายได้นะ แล้วดูเบาะหลังฮะพนักพิงศีรษะปรับไม่ได้ แต่มันเอนกำลังพอดีพอดีนะ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็หลังคาครับ เป็นหลังคากระจก panoramic บานเบิ่มๆมาก ไม่ได้เคลือบสารกันความร้อนมาให้นะ เนี่ยเราเอาเล็บแบบขูดดูเนี่ย เออ เพราะนั้นเนี่ย ถ้าไปที่ไทยเนี่ย เออ ต้องแบบกังวลเรื่องกันความร้อนดีๆนะครับ อาจจะมีม่านไฟฟ้าให้มาไหม หรือจะแบบปิดฟิล์มปิดอะไรให้มันทึบขึ้น อันนี้ก็ต้องมาดูกันนะฮะ ส่วนไฟตรงนี้ เฮ้ยระยิบระยับเหมือนคริสตัลอ่ะ นี่เปิดปิดเปิดปิดอย่างนี้ได้ด้วยนะฮะ และที่เด็ดก็คือไฟด้านหน้าเนี่ยตรงกลางเนี่ยสามารถปรับได้ครับ หลายเฉดสีด้วยนะ จะเป็นสี warm นะครับ หรือว่าสี cool เนี่ยก็ปรับได้นะ แต่ว่าเสียดายนะประตูด้านหลังเนี่ยเขาไม่ได้ใส่เป็นแบบเปิดไฟฟ้ามาให้เหมือนคู่หน้านะ คือเป็นกลอนไฟฟ้าแหละ กดปุ่มปุ๊บมันก็เด้งออกมา แต่ว่าเราต้องดึงเปิดเองนะครับ แล้วก็ผลักปิดเอง ที่เหลือเนี่ยเหมือนกัน detail เนี่ย เฮ้ย ตะขออันนี้แบบไปห้อยถุงแกงนะฮะ ถุงปลาร้านะ หรือว่าไปห้อยแขวนสูท เป็นโลหะ พรีเมียมจริงๆนะคันนี้ไม่ธรรมดาทุกคน และตอนนี้ครับคือที่สุดพาทุกคนครับมาพรีวิวเจ้ารถ Zeekr X เนี่ยกันไกลถึงเมืองจีนกันเลยนะ ต้องจับตาดูครับว่าถ้า Geely เข้าไทยแล้วเนี่ยเขาจะเอารถรุ่นไหนเข้ามาขาย ต้องบอกว่ารุ่นนี้น่าสนใจมากๆ และนอกจากนี้ครับ Zeekr เนี่ยเขามีรถรุ่นอื่นในเครือเขานะ ทั้งรถ SUV ไซส์ใหญ่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง หรือเจ้าคันนี้ครับ สวยมาก รถเก๋งเนี่ย zeekr ศูนย์ศูนย์เจ็ด ต้องบอกว่าสวยขนาดไหนฮะ เดี๋ยวหาวิธีการเปิดก่อนนะ เอาหาปุ่มเปิดไม่เจอ นี่ โอ้โห ด้านท้ายยกขึ้นทั้งบานแบบนี้ สวยๆ อย่างนี้ เรียกได้ว่าอยากเอารถแบบไหนสไตล์ไหนหรูไม่หรูยังไงครับ ตอนนี้ค่ายจีนทำได้หมดแล้ว เหลือก็แต่เวลาแล้วแหละครับ ว่าคนไทยจะได้เป็นเจ้าของกันเมื่อไหร่ครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจกับที่สุดด้วย วันนี้ผมอ๊อฟขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย แม่ ตอนนี้ครับจะทับไหลโอ้ เฮ้ย เฮ้ย ป้องกันดีว่ะ